สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับทีนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหากลิ่นอับชื้นนะครับ ภายในรถของเรานะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนนะครับรถของเราก็อาจจะมีกลิ่นชื้นกลิ่นอับนะครับนี่นะครับใช้สิ่งนี้ช่วยในการระงับกลิ่นอับภายในรถยนต์ของเรานะครับ ทำง่ายๆเลยนะครับ ผมมีวิธีการทำอย่างไรไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับ วิธีการทำก็ง่ายๆเลยนะครับ ให้หาขวดน้ำพลาสติกนะครับ ขนาด พอดีนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครมี กระปุกนะครับ น้อยๆนะครับ ก็เอามาทำได้นะครับ ผมก็จะใช้เป็น ขวดโค้กนะครับ นี่นะครับขวดโค้กนะครับเขาจะมีเส้นนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ตัดตามเส้นเลย ตัดเลยครับ ข้างล่างนะครับ เขาก็จะมีเส้นรอบขวดอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ตัดเลยเส้นรอบขวดมาสักประมาณ1 เซนนะครับ ตัวนี้นะครับผมจะใช้เหล็กแหลมนะครับทำการเจาะรูนะครับ เพื่อระบายกลิ่นออกนะครับ สัก8รูก็พอแล้วนะครับ แล้วก็เจาะด้านบนสัก3รูนะครับ ทีนี้นะครับเราก็ หา สำลีนะครับ หรือว่ากระดาษทิชชู่ก็ได้นะครับ นำมาวางไว้ในนี้ แล้วเราก็ใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ ยี่ห้อใดก็ได้นะครับ ที่เราชอบกลิ่นหอมของเขานะครับ เทใส่ลงไปเลย เทใส่ไปประมาณนี้เลยนะครับ เราทำไว้แบบนี้นะครับ ก็จะอยู่ได้ประมาณ1เดือนนะครับ แล้วก็ใช้ตัวนี้ปิดลงไป เขาจะ ใส่ลงไปได้พอดีนะครับ แบบแน่นเลยนะครับ นี่นะครับ ไม่หลุดครับ เสร็จเรียบร้อยครับ แค่นี้เราก็นำไปตั้งไว้ในหน้าคอนโซลรถของเรานะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะ เอามาวางไว้ตรงนี้นะครับ วางที่ไม่เกะกะนะครับ หรือว่าตรงนี้ไม่สะดวกนะครับ เราก็สามารถนำมาวางไว้ตรงช่องประตูนะครับ ตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้จะไม่เกะกะเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ผมหวังว่าจะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ลองเอาไปทำดูนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ